นอกเหนือจากเรื่องการเรียนการสอนในช่วงโควิด -19 ที่ต้องปรับตัวนะคะ ความเดือดร้อนของกลุ่มเปราะบางในหลายพื้นที่ก็ยังเดือดร้อนกันเหมือนเดิม ไม่รู้จะปรับตัวอย่างไร เพราะนี่ต้องอาศัยอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยดูด้วยค่ะ สิทธิ์ในที่ดินทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยนะคะ หลายจุดยังคงมีการปักหมุดรายงานเข้ามากับ C-Size ค่ะ จุดหนึ่งชมภาพที่อุบลราชธานีนะคะ นักข่าวพลเมืองกลุ่มบ้านไร้เสียง คุณรุ่งทิวาวอทอง ปักหมุดรายงานภาพนี้นะคะ เขาพาดหัวมาบอกว่าเหมือนแสงสว่างที่ส่องผ่านมาถึงทำให้หมู่บ้านที่หม่นหมองมากว่า 300 ปี อาบอิ่มด้วยความหวัง อะไรคือความหวังลองชมรายละเอียดในหมุดนี้นะคะ เธอเล่าว่า 9 มิถุนายนที่ผ่านมาชาวบ้าน 3 ชุมชนจากอำเภอดอนมดแดงที่อุบลราชธานีค่ะ เดินทางไปยื่นเอกสารขอจะเข้าสู่ระบบสิทธิ์สปก.ให้ชาวบ้านเข้าถึงที่ดินทำกินแล้วก็ที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงมากกว่าเดิมค่ะ
พี่น้องจากดอนมดแดงสามหมู่บ้าน คือบ้านหนองยาง บ้านโอด บ้านนาดี มายื่นเอกสารเพื่อเข้าสู่ระบบ สิทธิสปก.กับสำนักงานปฏิรูปที่ดิน คือประเด็นเรื่องที่อยู่อาศัยเมื่อก่อนสปก.มันทำไม่ได้ ทำได้แต่ที่ทำกิน แต่ตอนนี้เนี่ยก็มีระเบียบใหม่แล้ว ว่าให้ทำ เขตที่อยู่อาศัยได้ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มายื่น2ประเภทครับ คือประเภทที่พื้นที่ทำกิน กับพื้นที่ที่อยู่อาศัย ก็ประมาณ300แปลง เรื่องนี้เป็นเรื่องระดับนโยบายด้วยนะครับ ทางรัฐมนตรีก็ได้รับทราบแล้ว แล้วก็ วันนี้ก็มีการยื่นเอกสารเบื้องต้น เพื่อให้สำนักงานที่นี่เนี่ยได้ดำเนินการตามขั้นตอนครับ
คือการเดินทางไปที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีครั้งนี้ ชาวบ้านนำเอกสารมีรายชื่อ มีข้อมูลข้อสรุปต่างๆ ไปชี้แจงต่อหัวหน้าปฏิรูปที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐก็รับเอกสารเอาไว้ แล้วก็อธิบายถึงแนวทางปฏิบัติให้ชาวบ้านนั้นเข้าใจ เพื่อให้มีความคล่องตัวในการทำตามขั้นตอนมากที่สุด โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนดั้งเดิมทั้ง 3 หมู่บ้านนะคะ ที่มีข้อมูลว่าบรรพบุรุษนั้นร่วมบุกเบิกอยู่อาศัยมานานกว่า 300 ปีค่ะ คุณผู้ชมคะยังคงต้องตามกันต่อสำหรับประเด็นเรื่องที่ดินทำกินนะคะบางส่วนเนี่ยชาวบ้านยังต้องรอนโยบายจากภาครัฐแต่ถึงต้องรออย่างไรชาวบ้านบอกรอได้เพื่อความหวังที่จะมีพื้นที่ทำกินพื้นที่อยู่อาศัยที่มั่นคงนะคะคือไม่มีใครอยากที่จะทำผิดกฎหมายแม้ว่าการพิสูจน์แล้วบางจุดอาจจะอยู่อาศัยก่อนการประกาศกฎหมายต่างๆขึ้นมาในปัจจุบันนะคะ